เสียงระเบิดดังสนั่นก้องกลางท้องฟ้ายามค่ำคืน ควันดำพวยพุ่งปกคลุมพื้นที่ราวกับหมอกหนาทึบ กลิ่นดินไหม้และโลหะร้อนลอยเข้าจมูกอย่างรุนแรง เขาก้าวอย่างระมัดระวังบนถนนที่พังยับเยิน เศษกระจกแตกกระจายใต้ฝ่าเท้า ทุกเสียงดังแสบแก้วหู หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนต้องการหลุดออกจากอก เสียงฝีเท้าเบื้องหลังทำให้เขาหยุดชะงัก สายตาไล่ตามความมืดที่เล็ดลอดระหว่างซากตึก อากาศชื้นจับผิวหนังราวกับมีมือเย็นเฉียบสัมผัส เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้เท้า และเสียงครวญครางที่ไม่ชัดเจนแต่ชวนขนลุก แสงไฟวูบวาบจากระเบิดเก่าเผยให้เห็นร่างของศัตรู แต่ไม่ใช่เพียงศัตรูธรรมดา ดวงตาพวกเขาเย็นชาและว่างเปล่า เขาเผลอก้าวพลาดเสียงหินกรอบใต้เท้าดังก้อง ทุกวินาทีเหมือนยืดออกเป็นนิรันดร์ ความตึงเครียดกระชับรอบตัวเหมือนบ่วงรัด เสียงกระสุนปืนดังใกล้เข้ามา เขาหลบซ่อนในเงามืดข้างซากรถถัง หายใจเข้าเต็มปอดแต่กลับสัมผัสถึงความตายใกล้ตัว ความมืดมีชีวิตมันเคลื่อนไหวตามเขา เสียงครวญครางใกล้ขึ้นทุกขณะ เขาเริ่มสงสัยว่าตัวเองกำลังเดินเข้าหาอะไรบางอย่างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เขาได้ยินเสียงหายใจหนักๆจากด้านหลัง หัวใจแทบระเบิดด้วยความตื่นตระหนก มือเหงื่อจับปืนแน่นราวกับเป็นสิ่งเดียวที่จะปกป้องชีวิต สายตาเล็งไปยังซากอาคารที่พังทลาย เงามืดเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว แต่ละก้าวเหมือนเสียงก้องในโถงว่างเปล่า เขาสัมผัสถึงความเย็นเฉียบที่ไหลตามกระดูกสันหลัง เหมือนมีใครหรือบางสิ่งจับตามองอยู่ตลอดเวลา ทุกเสียงเล็กๆข้างตัวขยายใหญ่เกินจริง เสียงระเบิดอีกลูกดังใกล้เข้ามา เศษคอนกรีตพุ่งกระเด็นฟุ้งกระจาย เขาก้มตัวหลบด้วยแรงสั่นสะท้านทั้งร่าง ร่างเงาดำปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ดวงตาสีดำทะลุทะลวงเข้ามาในจิตใจ เขารู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ไม่เคยมีใครสัมผัสมาก่อน เสียงหัวใจดังก้องเกินกว่าที่จะได้ยินเสียงรอบตัว ความตึงเครียดกดทับทุกความคิด เขาพยายามขยับตัวแต่ขากลับเหมือนถูกตรึง แสงไฟวูบหนึ่งเผยให้เห็นใบหน้าของสิ่งที่ซ่อนอยู่ รอยยิ้มเย็นชาที่มองตรงเข้ามา เขารู้ทันทีว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถหนีรอด ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆแต่หนักแน่น เสียงฝีเท้าเคาะพื้นดังก้องราวกับอยู่รอบตัวเขา อากาศรอบตัวเย็นเฉียบจนแทบหายใจไม่ออก เขาพยายามหาที่หลบแต่ทุกซากตึกเหมือนปิดกั้นทุกทางหนี สายตาของสิ่งนั้นเหมือนเจาะทะลุจิตใจ ความหวาดกลัวแผ่ซ่านราวกับน้ำแข็งไหลตามเส้นเลือด มือของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ปืนในมือเหมือนหนักขึ้นทุกวินาที หัวใจเต้นรัวราวกับจะระเบิดออกมา เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัว แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เขาหันซ้ายหันขวาความมืดกลับกลายเป็นดินแดนที่มีชีวิต ร่างนั้นยื่นมือออกมาช้าๆ แต่ละนิ้วเหมือนมีแรงดึงร่างเขาเข้าไปใกล้ เขาอ้าปากพูดแต่ไม่มีเสียงออกมา ความสยองครอบงำทุกความคิด แสงไฟจากระเบิดสลัววูบหนึ่ง เผยให้เห็นใบหน้าที่แปลกประหลาดและเย็นชา ดวงตานั้นกวาดผ่านร่างเขา เหมือนอ่านทุกความกลัวที่ซ่อนอยู่ในหัวใจ เขารู้ทันทีว่าไม่มีทางหลบ ไม่มีใครจะมาช่วย ทุกอย่างหยุดชั่วคราว เวลาเหมือนแข็งตัว และความมืดกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้จนแทบสัมผัสได้ ร่างนั้นพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เขารู้สึกแรงลมกระแทกร่างจนแทบล้มลง เสียงกระทบของโลหะกับโลหะดังสนั่น ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด กลิ่นไม่คละคลุ้งเข้าจมูกจนแทบสำลัก เศษซากไม้และคอนกรีตลอยฟุ้งรอบตัว เขาพยายามขยับแต่เหมือนขาของถูกตรึงไว้กับพื้น มือของร่างนั้นแตะเข้าที่ไหล่เขา เย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งไหลลงสู่กระดูก หัวใจเขาแทบหยุดเต้น สมองโล่งจนคิดอะไรไม่ออก เสียงกระซิบเจือความแสบสันดังเข้าหู มันพูดถึงสิ่งที่เขาไม่อยากรู้ และเขารู้ว่าไม่มีทางหนี ความมืดโอบล้อมตัวเขา แรงกดดันราวกับโลกทั้งใบบีบร่างเขาให้จม ร่างนั้นเข้ามาใกล้จนแทบหายใจรดกัน ดวงตาที่เย็นชากวาดผ่านทุกความคิด เขาสัมผัสถึงความสยดสยองสุดขั้ว ความตายใกล้ตัวจนสามารถรู้สึกถึงมันได้ ทุกความตึงเครียดรวมตัวเป็นพลังดั่งระเบิด เขารู้สึกเหมือนเวลาแข็งตัว และโลกทั้งใบหยุดหมุนชั่วขณะ ร่างนั้นยิ้มเย็นชา พร้อมเผยความลับที่ทำให้เขาใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ร่างนั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้จนเกือบสัมผัส ลมหายใจเย็นเฉียบปะทะแก้มเขา เขารู้สึกถึงความมืดที่มีชีวิตกำลังพัดพาเข้าหาตัวเอง เสียงหัวใจดังก้องในหู แต่ไม่ใช่เพียงเสียงหัวใจ เหมือนมีเสียงกระซิบแผ่วเบาแต่เย็นเยือกครอบงำความคิดทั้งหมด มือของร่างนั้นเลื่อนมาจับที่คอเขา ความเย็นแผ่กระจายทั่วร่าง เขาพยายามดิ้นแต่เหมือนถูกแรงลึกลับตรึงไว้ ทุกความพยายามไม่เกิดผล แสงไฟวูบวาบจากระเบิดอีกครั้ง เผยให้เห็นรอยยิ้มเย็นชาที่ไม่ใช่มนุษย์ ดวงตาสีดำสนิทเจาะลึกเข้าไปในจิตใจ เขารู้สึกถึงความหวาดกลัวที่แท้จริงที่สุด โลกรอบตัวเงียบสนิท เหมือนเวลาหยุดหมุน เสียงทุกอย่างถูกดูดเข้าไปในความมืด ร่างเขาถูกแรงลึกลับดึงเข้าไป และความตายแทบจะสัมผัสได้ แต่ในวินาทีนั้นเขาก็ได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงเล็กๆของการต่อสู้ และสัญชาตญาณเอาตัวรอดในตัวเขากระตุ้นขึ้น เหมือนมีประกายเล็กๆของความหวัง แม้ในความมืดและความหวาดกลัวที่สุด เขารู้ว่าหากไม่ต่อสู้ตอนนี้ ทุกอย่างจะจบลงทันที และร่างนั้นกำลังรอเขา เขารวบรวมความกล้าในใจ แรงสั่นสะเทือนจากความกลัวกลายเป็นพลังขับเคลื่อน มือสั่นกดปืนแน่น ทุกเสียงรอบตัวคมชัดเกินกว่าจะทน ร่างนั้นก้าวเข้ามาอีกครั้ง ดวงตาดำทะลุทะลวงเข้ามาในจิตใจ เขาพุ่งตัวหลบและยิงอย่างรวดเร็ว เสียงปืนดังสนั่นก้องซากตึก เศษซากแตกกระจายรอบตัว ความมืดสั่นไหวราวกับถูกท้าทาย ร่างนั้นถอยหลังเล็กน้อย แต่รอยยิ้มเย็นชายังคงปรากฏ หัวใจเขายังคงเต้นแรง แต่ความหวาดกลัวถูกแทนที่ด้วยความตึงเครียดและความโกรธ สายตาของเขาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว ทุกแรงสั่นสะเทือนของร่างนั้นถูกตอบสนองทันที เสียงระเบิดเล็กๆดังขึ้นจากซากอาคาร แสงไฟวูบวาบเผยให้เห็นเงาเคลื่อนไหว เขาพุ่งเข้าหาอีกครั้ง และการต่อสู้ที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้น แรงปะทะรุนแรงจนแทบล้มทั้งคู่ เสียงโลหะกระทบกันก้องสะท้อนรอบตัว ความมืดเหมือนพยายามกลืนทุกสิ่ง แต่เขายังไม่ยอมแพ้ แม้ร่างจะเหนื่อยและบาดเจ็บ และในชั่วขณะหนึ่ง ร่างนั้นชะงัก เหมือนประหลาดใจ แสงไฟจากระเบิดวูบหนึ่งเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริง และความลับที่ร่างนั้นซ่อนอยู่ถูกเปิดเผย เขารู้ทันทีว่า ชะตากรรมของทั้งคู่กำลังถึงจุดเปลี่ยน และการต่อสู้ครั้งนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ร่างนั้นนิ่งไปชั่วครู่ ดวงตาสีดำสนิทมองเขาอย่างไม่เชื่อ เสียงหายใจหนักๆดังเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจเขา เขาใช้โอกาสนั้นพุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว มือจับปืนแน่นแต่ร่างนั้นกลับยืดตัวหลบได้อย่างเหนือธรรมชาติ แรงปะทะทำให้เขาล้มลงบนพื้นทรายและเศษซาก ฝุ่นควันฟุ้งกระจายจนแทบมองไม่เห็น เขาสัมผัสถึงแรงสั่นสะเทือนที่ไหลผ่านพื้นดิน ร่างนั้นเคลื่อนไหวราวกับเงา และทุกก้าวของมันเต็มไปด้วยความตาย เขาลุกขึ้นอีกครั้ง ร่างเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือด แต่สายตายังคงจับจ้องเป้าหมาย ความโกรธและความหวาดกลัวรวมเป็นพลังเดียว เสียงระเบิดครั้งใหญ่สั่นสะเทือนอาคารรอบตัว เศษซากพุ่งเข้ามารอบตัว เขาก้มตัวหลบ และใช้แรงสุดท้ายพุ่งเข้าใส่ร่างนั้นอีกครั้ง การชนกันครั้งนี้ทั้งสองคนเกือบล้มลง แต่เขารู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไป ร่างนั้นชะงักและเงียบ เหมือนความตายหยุดรออยู่ข้างหน้า และทันใดนั้น ร่างนั้นถอยหลังเล็กน้อย เผยให้เห็นความเปราะบางที่ไม่เคยมีใครเห็น ความลับที่ทำให้เขาได้เปรียบ และโอกาสที่จะพลิกชะตากรรมของทั้งคู่เกิดขึ้นทันที เขาเห็นช่องว่างนั้นทันที สายตาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว หัวใจเต้นแรงแต่ความคิดชัดเจนเหมือนแสงสว่างในความมืด มือกุมปืนแน่นเขาพุ่งเข้าใส่อีกครั้ง แรงปะทะครั้งนี้รุนแรงกว่าเดิม เศษซากกระเด็นฟุ้งกระจายรอบตัว ความมืดสั่นสะเทือนตามแรงชน ร่างนั้นพยายามฟื้นตัวแต่ช้ากว่าที่เขาคาด ดวงตาดำสนิทเต็มไปด้วยความโกรธ แต่ความโกรธนั้นไม่อาจหยุดแรงพุ่งของเขาได้ เขาใช้ทุกแรงที่เหลืออยู่กระชากร่างนั้นลงสู่พื้น แรงกระแทกทำให้ทั้งสองแทบสูญเสียการทรงตัว ฝุ่นและควันบดบังทัศนวิสัย แต่เขาไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือ ร่างนั้นดิ้นและพยายามต่อสู้ แต่เขาใช้แรงทั้งหมดล็อกมันไว้ ความตึงเครียดพุ่งถึงจุดสูงสุด เสียงหัวใจดังก้องท่ามกลางความเงียบและฝุ่นควัน ทันใดนั้น ร่างนั้นนิ่งเงียบไป สายตาเย็นชาที่เคยจ้องทะลุจิตใจเขาหายไป และความเงียบครอบงำทุกสิ่ง เขารู้ทันทีว่าชะตากรรมได้พลิกไปแล้ว แต่ในความมืด เสียงหายใจหนักยังคงดังรอบตัว และเขาก็รู้ ว่าแม้จะชนะในวินาทีนั้น สงครามนี้ยังไม่จบ เขาหอบหายใจแรง ร่างสั่นด้วยความเหนื่อยและบาดแผล ฝุ่นควันยังคงปกคลุมพื้นที่ราวกับหมอกหนา ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนเกินกว่าจะนิ่งเฉย เขาเงยหน้ามองซากตึกที่พังทลาย แสงไฟวูบวาบจากเศษระเบิดสะท้อนบนพื้น ร่างที่เพิ่งต่อสู้ด้วยกันตอนนี้นิ่งเงียบ เหมือนสิ่งนั้นหายไปในความมืด แต่เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้เท้าอีกครั้ง เหมือนมีบางสิ่งกำลังเข้ามาใกล้ หัวใจเขากระตุกด้วยความไม่แน่ใจ สายตาจับจ้องความมืดรอบตัว เสียงลมและฝุ่นพัดเบาๆ แต่มีเสียงกระซิบแผ่วเบาเข้ามาในหู เสียงที่เย็นจนแผ่ซ่านไปทั่วร่าง และเขารู้ทันที ว่าความอันตรายยังไม่หมด และสิ่งที่กำลังเข้ามาใกล้นั้น อาจไม่ใช่มนุษย์เหมือนเดิม เขาก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวัง แต่ทุกทิศทางรอบตัวเต็มไปด้วยเงามืด หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด และสัญชาตญาณเอาตัวรอดบอกเขา ว่าอีกไม่กี่วินาที ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากความมืด เหมือนโลกทั้งใบพยายามดูดร่างเขาเข้าไป หัวใจเต้นรัวอย่างควบคุมไม่ได้ แต่สัญชาตญาณบอกให้เขาสู้ต่อ เสียงฝีเท้าแผ่วๆดังใกล้เข้ามา แต่ไม่ชัดว่าเป็นคนหรืออะไรบางอย่าง อากาศรอบตัวเย็นเฉียบจนผิวหนังลุกเป็นตุ่ม และทุกลมหายใจเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆเขาก้าวถอยหลังไปยังซากตึกที่พัง สายตาจับจ้องความมืดรอบตัว ร่างหนึ่งโผล่ออกมาจากเงามืด ร่างนั้นสูงใหญ่และเคลื่อนไหวผิดธรรมชาติ ความตึงเครียดถึงขีดสุด เขารู้สึกว่าทุกความคิดถูกดูดเข้าความมืด มือจับปืนแน่นแต่ร่างนี้เคลื่อนไหวเร็วเกินกว่าจะเล็ง ความหวาดกลัวผสมกับความโกรธจนแทบควบคุมไม่ได้ แรงสั่นสะเทือนใต้เท้ากระจายไปทั่ว และทันใดนั้น ร่างนั้นพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ดวงตาเย็นชาเจาะทะลุจิตใจเขา และเขารู้ทันที ว่านี่คือจุดสุดท้ายของการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ใจของเขายังเต้นแรงราวกับท้าอันตรายที่กำลังมา เขาใช้แรงสุดท้ายพุ่งเข้าชน ร่างชนกันอย่างรุนแรง ฝุ่นควันฟุ้งกระจายจนแทบมองไม่เห็น เสียงกระแทกดังสนั่นสถานทั่วซากอาคาร แรงปะทะทำให้เขาล้มลงกับพื้น แต่เขาไม่ปล่อยมือจากปืน สายตาจับจ้องร่างตรงหน้า ความหวาดกลัวผสมกับความโกรธจนแทบระเบิด ร่างนั้นลุกขึ้นอีกครั้ง เคลื่อนไหวอย่างผิดธรรมชาติ ดวงตาสีดำทะลุทะลวงเข้ามาในจิตใจ ทุกความคิดเหมือนถูกดึงเข้าไปในความมืด เขาหายใจแรงมือสั่นแต่ยังมั่นคง รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้พื้นดิน และในวินาทีนี้ เวลาเหมือนแข็งตัว โลกทั้งใบเงียบสนิท ยกเว้นเสียงหัวใจของเขาและความตึงเครียดรอบตัว ร่างนั้นยิ้มเย็นชา เหมือนรู้ว่าเขากำลังต่อสู้เพื่อชีวิต แต่ยังมีแรงบางอย่างซ่อนอยู่ในร่างเขา พลังความกล้าและสัญชาตญาณเอาตัวรอด กำลังรวมตัวเป็นแรงเดียว เขาพุ่งเข้าใส่ครั้งสุดท้าย ทุกสิ่งรอบตัวสั่นสะเทือน ฝุ่นควันและเสียงปะทะรวมกัน และเขารู้ ชะตากรรมของเขาและร่างนั้น กำลังจะถูกตัดสินในวินาทีถัดไป เขาพุ่งเข้าชนร่างนั้นด้วยแรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ แรงปะทะทำให้ทั้งสองล้มลงกับพื้นฝุ่นควันฟุ้งกระจาย ร่างนั้นดิ้นต่อแต่พลังที่เขารวบรวมมาแน่นหนาเกินกว่าที่จะปล่อย หัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะระเบิดแต่สายตายังคงมุ่งมั่น เมื่อฝุ่นควันจางลง เขาเห็นร่างนั้นนิ่งไป ดวงตาดำสนิทค่อยๆหรี่ลง และรอยยิ้มเย็นชาหายไปเหมือนถูกกลืนด้วยความมืด เขาหอบหายใจแรง เลือดและเหงื่อผสมกันบนใบหน้า แต่ความตึงเครียดค่อยๆคลายลง รอบตัวกลับคืนสู่ความเงียบ และแสงแรกของรุ่งอรุณส่องผ่านซากอาคารที่พัง เขาลุกขึ้นช้าๆสายตาจับจ้องความว่างเปล่าที่เคยเป็นอันตราย แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงครวญครางไม่มีเงามืดคุกคาม ความตายและความหวาดกลัวได้ผ่านไปแล้ว เขายืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง รู้สึกถึงความเหนื่อยและเจ็บปวดแต่เต็มไปด้วยความสำเร็จ สงครามในคืนนี้จบลงแล้ว และแม้โลกจะไม่เหมือนเดิม เขาก็ยังมีชีวิตและมีพลังที่จะก้าวต่อไป ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล แต่หัวใจเต็มไปด้วยความกล้า เขาเดินออกจากความมืด เข้าสู่แสงสว่างแรกของวันใหม่ และรู้ว่าแม้ความมืดจะกลับมาอีก เขาพร้อมจะเผชิญหน้ามันด้วยความกล้าไม่เคยลด